สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสมองสบอนสบายดี ยามเช้าพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกำลังมืออาบน้ำมา
มาอาบน้ำบ่ ปาดเธอพี่น้องเอ้ย หาก็ขึ้นมาแต่บ้านนาวาพี่น้องเนาะไปขึ้นเฮือน ใหม่ไปขึ้นบ้านใหม่ ของอ้ายพี่น้องเอ้ย
ง่ายมาแล้ว เฮ็ดมันปีนแล้วเนาะเนี่ย
แขกคนกำลังหลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ย เต็มบึ๊บเลยปาดโธ่ มีทั้ง หมักกลอกก็มีด้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> ของคู่กันเนาะเอาอีแม่มาเข้าไปแม่
มาผู้เดียว
สบายด
สบายีดีพี่น้อง
เอ้า
ไปขึ้นเฮือน
ขึ้นเรือนใช้
ขึ้นเฮือนลุงบ้านใหม่น้องหว่า
เอาละอีแม่มาเลย
แม่ไปนอนคืนหนึ่งไปนอนอยู่
โอ้โดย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 
แต่เช้า
ปาดโธ่แม่ข่อยพี่น้องเอ้ย
ทุกคนไปได้มาฮอดบ่
ยังบ่ทันเห็นมาได้แม่
เออ
เขานอกก็ฮักก็ขึ้นมาแต่ขึ้นเฮือนคือกัน
ขึ้นเฮือนอยู่ไส
อยู่นะว่า
เออ
เฮือนอ้ายลูกลุง
โอ้ขึ้นมานี่นะเออ
เลย อ้าวพี่น้องเอ้ย ถือแล้วทั้งน่ะ
อืม
ยังจังเลย
แม่น ลามื้อนั่นแหละเลยบ่ได้ไป
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ป้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วแล้ว
โดยโดยโดยสิเมื่อแล้วป่ะนี่ โดยโดยโดย แล้วก็มาฮอด บ่ทันโดนไปได้พี่น้องเนาะ แล้วก็พอดี
ไอ้แม่มากับไผ
มาจับกล้องพี่น้องบัดนี้ ทางก็ย่อเขาใส่เพิ่นผ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ บรรยากาศภายในงานพี่น้องเอ้ยรถไอติมก็มาจอดเทิงที่เลยดู ปาดเถอะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็สิฮ้อนๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ยอบอ้าวแต่เช้าขนาดเลย เอ้ยแผนก พ่อครัวแม่ครัวเฮาทางนี้เนาะ อ่ะลืม
เรียกอยู่คนมาเลยมา
อันเจ้าหันใด
เออไปนอนอยู่คน ไปดามาหลับกันอยู่นี้
เออนั่นบ่ฮะฮะละเฮ็ด
สบายดีสบายดี
สบายดีฮะละเฮ็ดอีแม่มาคิดว่าอ้ายมา
เออเฮาก็ว่าคือกันนั่นแหละหากเพิ่นคือขี่ม้าคนละเทื่อเฮาว่านะ
เออคิดว่าเอ้าอีแม่มาฮอดแล้วอ้ายมาฮอดว่ะ
อ๋อ
อืมของผู้ดำ
แล้วผัดแม่ใหญ่ผัดไปนอนอยู่บ้านใหม่เพิ่นเมื่อคืนเนี่ย
แขกก็มาหลายแล้วอันนี้
โดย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 
มาตอนไหนนะ
กองบุญจักกองสักครับ
กองเดียว
กองเดียวบ่ โดยโดยโดย เขาแม่แต่งมา โม่บุญน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นอยู่ทางใดบ่เฒ่าแม่ก็ได้ กลับแล้วบ่บัดนี้ โดยโดยโดย <laughs> โดยแม่ใหญ่โดย พี่น้องทางนี้เนาะ โอ้ แผนกพ่อครัวแม่ครัวพี่น้องทางนี้เนาะ จัดแต่ง เอาบ่อยากเข้ากล้องอีกเลย โอ้ยแล้วโลดบัดนี้ ผู้เก็บผู้เมี้ยนผู้เสิร์ฟพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เด้อ ใครเนี่ยแต่ว่าคนหลายพี่น้องเนาะลูกหลาน หลาย เฮาก็ เพิ่นบ่ให้เสิร์ฟน้ำดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่น จัดแต่งให้เบิ่งแขกเบิ่งคนเด้อเพิ่นว่า ท่านบ่ท่วงบ่ทันก็ย่างเสิร์ฟซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เนาะ แขกคนผู้ใดมาผู้ใด บ่มาพี่น้องเนาะผู้ใดได้กินผู้ใดบ่ได้กิน เบิ่งแยงแขก แขกมาใหม่แขกมาเก่าเด้อเพิ่นว่า ให้เบิ่งได้เพิ่นว่าเนาะ เฮาก็สิยืนอยู่ทางหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งแขกเบิ่งคน เป็นหูเป็นตาซอยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนำกันกับ ครอบครัวบ่าวไข่พี่น้องเอ้ยพ่อมินี่ก็ได้ เพิ่นมากับบางเทื่อก็ มันหลายเนาะเพิ่นมาพร้อมกันบางเทื่อก็ยันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเฮาก็หลายหูหลายตาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นได้อยู่ได้กิน ให้ทั่วให้ถึงกันพี่น้องเนาะ บาดเถอะ คนก็หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือซอยกันเฮ็ดซอยกันกินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆเด้ ทั้งเฮ็ดทั้งกิน เนาะ โดยทั้งเฮ็ดแน่ทั้งกินนำ เพิ่นก็ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
กูว่า
<laughs> เก็บเบิดแล้วบ่ครับ โดยโดยลูกโดย เดี๋ยวเพิ่นมาใหม่เด้พี่น้องนี่สองคนนี่ก็สิ เชิญเพิ่นเข้าโต๊ะเข้าตั้งนะเพิ่นหลังจากเพิ่นลงมาแต่เฮือนแต่ซ่านนี่เพิ่นมาเพิ่นก็สิขึ้นโม้บุญซะก่อนพี่น้องเนาะทางเทิงบ่ ขึ้นไปโม้บุญแล้วก็ จัง เชิญเพิ่น ลงมาเข้าโต๊ะเข้าตั้งหา อาหารการกินลงมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง ทางเทิงแหน่พี่น้องเนาะ กองบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย สแคทสิไปจั่งใดเด้สแคทนี่ นี่นะ พาขึ้นเบิ่งกองบุญทางเทิงก่อนพี่น้องเนาะ พี่เฒ่าแม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีไหมไง <laughs> เธอ โดย เฒ่าแม่ก็มาหยิบขันหมักเบ่งพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีแม่ ขันหมักเบ่งพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ เอามาแล้วแม่ เอาก็มาแต่หน้าหว่าพี่น้องเอ้ย เธอ แขกคนก็ได้ เนี่ยน้าผาคางพี่น้องเอ้ย เจ้าโม่เพิ่นหรือว่าแม่ โดย ย่านว่าเพิ่นบ่ทันได้โม่พี่น้องเนาะ กองบุญกองหนึงพี่น้องเนาะหนึ่งกอง อุทิศ ถึงให้ฮอดให้ถึงพ่อใหญ่เคนพี่น้องเนาะ พี่อ้ายเคนหรือว่าพ่อใหญ่เคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็น อดีตเนาะสามีของเอื้อยทูนพี่น้องเนาะเป็น ลูกเขยแม่เฒ่าทูนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ จากลูกจากหลานไปแล้วเพิ่นก็ได้ เนาะสาธุบุญให้เพิ่น ไปเกิดดีเทิงสุขเนาะเป็นสวรรค์ชั้นฟ้า แม่ใหญ่มีก็มาเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ <laughs> เย็นบ่เอ้ย อยู่ทางไหนนะฮ้อนบ่ โอ้ยอ่ำแห้งเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เชิญเข้าโต๊ะเข้าตั้งเรื่อยเด้อ โดย เดี๋ยวให้ซุมลูกซุมหลานย่อข้าวย่อน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้ว ครับเธอ โอ้สนั่นพันพื้นเลยพี่น้องเอ้ย แขกคนก็ได้ ทางหุ่นก็มีพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำ ลุงหนูน้อย ยันจักหน่อยพุ่นแหละเพิ่นสิมาเนาะตอนนี้ก็ยัง เช้าอยู่พี่น้องเอ้ยประมาณ8โมงตอนนี้เบิ่งก็เด้อเบิ่งโมงก่อน8โมง17นาทีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ มันก็ได้8โมง17นาทียังเช้าอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ย ผู้เฒ่าซอยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ หยิบขันหมักเบง ถ้ากองบุญหลายกองยิ่ง ยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะยิ่งใส่ขันหมักเบงใส่อันนั้นอันนี้หลาย เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นผู้ฮับก็มี เพิ่นผู้ฮับของอิหยัง เฮาก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ของทานบ่ เด้ เพิ่นโม่แล้วก็มีผู้เอาขนมให้พี่น้องเนาะ ของสำรวย โอ้ ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงๆ นี่ เทิงเฮือนนี่ฮ้อนขนาด ช่วยกันพี่น้องเนาะ คนละไม้ละมือ เสิร์ฟเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ลูกหลานเสิร์ฟบ่ทัน <laughs> เนาะ พ่อมินนี่ก็เลยได้ลงมือเองพี่น้องเอ้ย เอา จังได๋ก็เบิ่งกันไปพี่น้องเนาะ ตัวใดพอเบิ่งได้ พอได้พอซอยได้ก็ซอยกันไป แผนกแม่ครัวทางนั้นก็เต็มตึ้งเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ล้างจานล้างถ้วยล้างชามทางผู้ก็เต็มคือกัน อีกจักหน่อยพี่น้องเนาะ ลุงบอยกับทีมงานเพิ่นก็คือสิเอายำมา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สิบ่ได้ถ่ายคลิปยาวเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวนเวียก ซอยเวียกซอยงานเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็คือขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกๆ คนเด้อเนาะ สาธุบุญนำเบิดทุกๆ ท่านเนาะ ก็ขอให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ FC เฮาสู่ผู้สู่คนคือกันพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ขอให้การงานการเงินให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สำบายดี